การกลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ใช่เส้นทางไปสู่ความสำเร็จอย่างที่เขาหวังไว้ ทีมในเวลานั้นเหมือนจะเป็นขาลง เมื่อเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็แยกทางกันดีกว่า ข้างหน้าควรจะเป็นฟ้าหลังฝน แต่กลายเป็นว่าเจอแต่เรื่องแย่ๆ เหมือนอยู่ในช่วงดวงตกยังไงอย่างนั้น สวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับเฟสอักนิตและนี่คือ story เข้มๆในเกมลูกหนังจากพวกเรา FootballMax ครับวันนี้เรื่องที่เราอยากจะชวนคุยกันเป็นเรื่องราวของปอล ป็อกบา สงสัยไหมครับว่าเขาไปทำอะไรมา ไปเดินเตะเครื่องเส้นที่ศาลไหนหรือยังไงทำไมชีวิตมันถึงเหมือนโดนวิญญาณตามติดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรขนาดนั้น ผมก็สงสัยครับนับตั้งแต่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายออกมาเนี่ยก็เจอแต่เรื่องปัญหารุมเร้ามาโดยตลอดปัญหาที่เขาจะเรียกว่าไม่ใช่คนก่อก็พอจะพูดได้นะครับเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะกันก่อนนะครับคิดว่าหลายคนโดยเฉพาะแฟนแมนยูเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบเขาก็คงจะมีเยอะโดยเฉพาะเรื่องของอีโก้ส่วนตัวเรื่องของความทุ่มเทหรือว่าพฤติกรรมความคิดหรือว่าพฤติกรรมการติดแฟชั่นชอบตัดผมอะไรของเขาเนี่ยนะครับอาจจะรวมไปถึงสิ่งที่เขาพูดหลังจากย้ายทีมออกมาที่บอกว่าจะทำให้แมนยูรู้สึกเสียใจที่ไม่ยอมต่อสัญญากับเขาอะไรทำนองนั้นจากเรื่องพวกนี้เนี่ยจะไม่ชอบเขาก็คงไม่แปลกครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าในฐานะนักฟุตบอลแล้วเนี่ยเขาควรต้องมาเจอกับเรื่องที่เขากำลังเผชิญอยู่การที่เขามีอีโก้หรืออาจจะถูกมองว่าไม่เป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสุดท้ายเมื่อหมดสัญญากับทีมแล้วเนี่ยตกลงสัญญาใหม่กันไม่ได้มันก็แยกทางกันครับถ้าทีมคิดว่าเขาไม่ดีพอหรือว่าแฟนบอลไม่ชอบเขาก็จบกันตรงนี้แยกย้ายกันเดินคนละทางมันไม่ได้หมายความว่าเรื่องที่อาการบาดเจ็บที่เขาจะต้องเจอหรือว่าปัญหาต่างๆที่มาจากครอบครัวหรือสิ่งรอบข้างเนี่ยมันจะต้องมารุมเร้าเขาอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำตัวเองไม่มีวินัยหรือว่าเรื่องมาจากอีโก้หรือนิสัยของเขาเลยครับเรื่องนี้มันต้องแยกประเด็นกันนิดนึงนะครับสิ่งแรกครับที่ป็อกบาเจอคืออาการบาดเจ็บช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแมนยูเนี่ยเขาก็เจ็บแล้วครับแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนที่อาจจะไม่ได้บ่อยครั้งนักแต่ว่าเจ็บแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานหลายครั้งที่ลงเอยด้วยการต้องไปผ่าตัดครับในช่วงเวลาต้นปี 2021 เนี่ยจนถึงปลายปี 2021 ตอนนั้นเขายังอยู่กับแมนยูนะครับเขาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังถึง2รอบพลาดลงเล่นไปมากกว่า 20 เกมนะครับจนกระทั่งปลายฤดูกาล 2021-2022 เขาก็ต้องเจ็บน่องแล้วก็พักไป 6 เกมตลอดเวลาที่อยู่กับปีศาจแดงเวลาบาดเจ็บเนี่ยเขาและทีมก็พยายามที่จะรักษาตัวอย่างมีวินัยเสมอครับเพื่อให้กลับมาให้เร็วที่สุดบางครั้งก็ไปรักษากับผู้เชี่ยวชาญที่ต่างประเทศเลยด้วยซ้ำก็มีนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับมันเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าและทีนี้จนเมื่อเขามาเซ็นสัญญากับยูเวนตุสครับระหว่างเก็บตัว pre-season เขาก็ บาดเจ็บอีกบริเวณหมอนรองหัวเข่าครับแพทย์ของทีมแนะนำให้เขาผ่าตัดครับแต่ว่าสำหรับป็อกบาเนี่ยแน่นอนว่าเขาผ่าจนพรุนมาหมดแล้วครับตอนอยู่กับแมนยูแล้วมันก็จะทำให้เขาเนี่ยหายช้าขึ้นต้องรักษาตัวนานขึ้นหลังจากการผ่าตัดตัวเขาเองที่เพิ่งย้ายทีมมาก็มุ่งหวังที่จะได้ลงสนามได้โชว์ผลงานพูดง่ายๆว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองเร็วๆเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยคิดผิดที่ไม่ต่อสัญญากับเขาก็เลยไปรักษาตัวกับผู้เชี่ยวชาญครับเพื่อที่จะได้กลับมาให้เร็วที่สุดก็รักษาตัวกันมาตลอดจนถึงเดือนกันยายนอาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เป็นไปตามลำดับตามขั้นตอนกลับมาซ้อมเบาๆได้ครับแต่ระหว่างที่ลงซ้อมนั่นเองครับมันก็กลับมาเจ็บซ้ำอีกช่วงต้นฤดูกาลก็พลาดการเล่นไปแล้ว7นัดครับแทนที่จะกลับมาได้เขาต้องมาเจ็บซ้ำอีกจนสุดท้ายก็ต้องรับการผ่าตัดในที่สุดครับนั่นคือหนักฮะเขาต้องพักยาวมากกว่า140 วันพลาดการลงสนามไปมากกว่า 20 นัดกว่าจะหายดีกลับมาก็ข้ามปีไปเดือนมกราคม 2023 นู่นเลยครับนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์เขาได้แต่ดูการถ่ายทอดสดดูเพื่อนเล่นอยู่ที่บ้านครับพร้อมขาที่ใส่เฝือกนั่งดูทีวีเห็นเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันเมื่อ 4 ปีที่แล้วพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้ในการดวลจุดโทษคือถ้าย้อนกลับไป 4 ปีที่แล้วครับที่รัสเซียฟุตบอลโลกเนี่ยเขาคือคนที่พูดปลุกเร้าเพื่อนๆในห้องแต่งตัวนะครับที่ยังจำกันได้เขามีบทบาทมากๆในแผงกองกลางของทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นจนพาทีมคว้าแชมป์โลกถ้าที่กาตาร์ฝรั่งเศสมีป็อกบาอยู่ด้วยผลอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับป็อกบาเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บต่อไปฮะจนกระทั่งปลายเดือนมกราคมเกมที่เปิดบ้านแพ้มอนซ่า0-2ป็อกบาก็กลับมามีชื่อในทีมของยูเวนตุสครับแต่ว่าในฐานะตัวสำรองซึ่งเขาก็ไม่ถูกส่งลงเล่นนะครับในช่วงที่วอร์มเนี่ยเขาก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนบอลเป็นอย่างดีฮะทุกคนให้กำลังใจเขาจากบนอัฒจันทร์เพียงแต่ว่ากุนซือก็ไม่อยากเสี่ยงครับเขาเพิ่งหายกลับมาก็ไม่อยากจะให้เขาต้องฝืนลงเล่นแล้วก็เป็นทางเลือกที่ถูกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนกลับมาซ้อมตอนกลางสัปดาห์เนี่ยพี่แกก็เจ็บอีกแล้วครับคราวนี้เป็นการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบครับแล้วมันก็ต้องพักยาวตลอดเดือนกุมภาพันธ์ในตอนนั้นเลยจนถึงปลายเดือนครับเขาก็กลับมามีชื่อในทีมได้แล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามสักทีครับในนัดที่เปิดบ้านชนะโตริโน่ 4-2 ป็อกบาได้ลงเล่น 21 นาทีด้วยกันต่อมาในเกมกับโรม่าที่ชนะไป 1-0 เนี่ยเขาก็ได้ลงเล่น 14 นาทีทีนี้มาถึงช่วงต้นเดือนมีนาเขาโดนบทลงโทษจากสโมสรด้วยการตัดชื่อกับทีมครับเพราะว่ามารายงานตัวสายในนัดที่พบกับไฟรบวกในเกมยูโรปาลีกและหลังจากนั้นครับหลังจากที่เขาโดนลงโทษให้พักวันเดียวเนี่ยก็เจ็บอีกแล้วครับในช่วงเดือนเมษายนเขาได้ลงเล่น2เกมด้วยกันครับที่พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนในยูโรปาแล้วก็เกมกับซาซัวโลในเกมลีกแต่ไม่มีเกมไหนเลยครับที่เขาลงได้ถึง10นาทีจนถึงวันที่20 เมษายนครับที่ไปเยือนลิสบอนเขาได้ลง18นาทีด้วยกันจากนั้นก็ได้เล่นต่อเนื่องมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมทั้งเกมลีกทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลยุโรปดูทรงหลายๆอย่างมันน่าจะดีขึ้นครับเขาน่าจะกลับมาได้แล้วแล้วก็เกมแรกในฐานะตัวจริงก็มาถึงครับในวันที่14 พฤษภาคมเขายืนเป็นกองกลางตัวรุกอยู่หลังดูซานวลาโฮวิชที่เป็นหน้าเป้าครับในนัดนั้นเป็นนัดที่พบกับเครโมเนเซ่ครับแต่ว่าป็อกบาลงไปได้ 24 นาทีเท่านั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกครับเพราะอะไรฮะเจ็บอีกแล้วครับคราวนี้เป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับที่เก่าที่เดิมและเขาต้องพักยาวจนจบฤดูกาลตลอดฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาครับเขาบาดเจ็บไปถึง 6 ครั้งพลาดการลงเล่นไปถึง 53 เกมรวมเวลาที่เขาอยู่ในสนามทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 162 นาทีเท่านั้นครับมันเป็นการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสอย่างแท้จริงครับคิดดูว่าถ้าเราต้องเจ็บบ่อยขนาดนี้เราจะมีกำลังใจจะเล่นต่อจริงๆเหรอมันหนักมากเลยครับคือระหว่างที่เขาบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องให้โฟกัสกับการรักษาตัวเท่านั้นสภาพจิตใจเขาก็แย่ตามไปด้วยครับเพราะว่ามันมีปัญหาภายในครอบครัวคือใครจะคิดเลยครับว่าพี่ชายในไส้ที่โตมาด้วยกันเตะบอลมาด้วยกันเนี่ยจะกลายเป็นคนร่วมมือกับโจรขู่กรรโชกทรัพย์น้องชายตัวเองสื่อรายงานครับว่าป็อกบาเนี่ยโดนมาทิอัสพี่ชายของตัวเองเนี่ยไถเงินนิดๆหน่อยๆอยู่ตลอดตั้งแต่เขากลายเป็นนักเตะดังนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตครับเพราะป็อกบานี่หาเงินได้เยอะอยู่แล้วครับแบ่งปันกันใช้บ้างนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่ว่าหลังๆมันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับขอไม่มีหยุดจนเมื่อวันหนึ่งเขาหยุดให้ก็กลายเป็นว่าจะโดนขู่แบล็กเมย์ขึ้นมามาทิอัสร่วมมือกับแก๊งอันธพาลแถวบ้านครับข่มขู่ป็อกบาด้วยอาวุธปืนถึงขั้นใช้อาวุธนี่มันรุนแรงแล้วนะครับมันลามใหญ่โตขึ้นทุกทีรอบนี้เรียกเงินถึง11ล้านปอนด์นะฮะจนกระทั่งป็อกบาทนไม่ไหวครับและตัดสินใจฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายมาทิอัสก็เอาเรื่องมาแฉครับแต่เรื่องที่พูดมันอีหยังวะมากๆครับป็อกบาใช้คุณไสยรักษาการบาดเจ็บใช้คุณไสยทำให้แมนยูชนะอย่างนี้หรือใช้คุณไสยทำให้คีเลียนเอ็มบัปเป้ได้รับบาดเจ็บแบบนี้คือครอบครัวป็อกบาเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศกินีครับประเทศในแอฟริกาดังนั้นอาจจะมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ส่งผ่านมาในครอบครัวอยู่บ้างครับแต่ว่าป็อกบาเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนามากๆนะครับเขาเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกกะที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยหลายครั้งนะครับตามแนวทางของชาวมุสลิมและแม้ว่าจะไม่ยกเรื่องศาสนามาพูดนะครับไอ้ไสยศาสตร์เนี่ยมันก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แล้วครับจะเอาผิดตามกฎหมายในประเทศที่พวกเขาอยู่มันก็ทำไม่ได้ฮะมันพิสูจน์ไม่ได้อะแต่ก็นั่นแหละครับเล่นแบล็กเมล์ข่มขู่กันแบบนี้ก็โดนตำรวจรวบเข้าสังเตไปตามระเบียบครับแต่ป็อกบาที่เจออาการบาดเจ็บอยู่ทั้งปียังเจอคนในบ้านทำแบบนี้กับเขาอีกสุดท้ายสภาพจิตใจของเขามันก็ย่ำแย่ครับมันอาจจะเป็นเหตุผลให้เขาโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลไม่ได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะฮะสุดท้ายฤดูกาลใหม่ก็เปิดขึ้นครับป็อกบากลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมได้ใน3นัดแรกของยูเวนตุสในเกมที่เจอกับอูดิเนเซ่มีชื่อแต่ไม่ได้ลงเกมกับโบโลญญาได้ลงมา24นาทีและเกมกับเอมโปลีครับลงมา28นาทีโดยที่หลังจบเกมนั้นเขาได้รับบาดเจ็บอีกแล้วครับเป็นอาการกล้ามเนื้อเกิดความล้าครับและก็ต้องพักไปในที่สุดและระหว่างที่เขากำลังพักอยู่นั่นเองครับปัญหาก็ก่อตัวขึ้นอีกครั้งย้อนกลับไปในเกมแรกของซีซั่นที่เจอกับอูดิเนเซ่ครับเขามีชื่อเป็นสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงอย่างที่บอกนะครับและเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกนาโดอิตาเลียหรือว่า ศูนย์ต่อต้านการโดปยาแห่งชาติของอิตาลีสุ่มตรวจโดปครับผลออกมาเป็นบวกและมันก็มีการสั่งแบนเขาเป็นการชั่วคราวแม้ว่าตอนนี้จะลงสนามไม่ได้เพราะบาดเจ็บอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังโดนสั่งแบนเพิ่มเข้าไปอีกสถานการณ์ไม่สู้ดีครับแน่นอนว่าจะมีการตรวจรอบ2เผื่อว่าจะมีการผิดพลาดซึ่งเอเย่นของป็อกบาก็ยืนยันนะว่าตัวนักเตะเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำผิดกฎอย่างแน่นอนใช่ครับผมเห็นด้วยฮะยากมากครับที่ป็อกบาจะตั้งใจทำผิดเพราะว่าถ้าโดนตรวจเจอแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะโดนแบนแค่ในอิตาลีนะครับแต่เขาจะโดนแบนทั่วทั้งโลกเล่นฟุตบอลที่ไหนก็ไม่ได้เลยนะฮะถ้าพบว่าเขาตั้งใจใช้สารกระตุ้นเนี่ยจะโดนแบนแน่ๆ4 ปีเป็นขั้นต่ำหรือว่าถ้ารับสารเข้าไปแบบไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นทั้งผ่านอาหารหรือว่ายารักษาโรคอะไรก็ตามนะครับเขาก็ต้องโดนแบนอยู่ดีครับอย่างน้อยๆก็2 ปีสารที่ถูกพบในตัวของป็อกบาคือเทสโทสเตอโรนนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์ทุกคนผู้ชายก็จะมีเยอะหน่อยผู้หญิงก็จะมีน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าที่ตรวจพบในตัวป็อกบาเนี่ยเป็นปริมาณที่มากกว่าปกติครับและร่างกายไม่ได้สังเคราะห์มันขึ้นมาเองสารตัวนี้มีประโยชน์ยังไงครับมันมีประโยชน์ตรงที่เรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะครับแต่ว่าประโยชน์ของมันจริงๆแล้วนะครับคือการเสริมสร้างกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อครับมันเลยต้องสงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าเขาอาจจะแอบใช้มันเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับคือถ้าเขาตั้งใจใช้มันจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องบ้ามากครับเพราะว่าตอนนี้เขาอายุ30แล้วนะฮะเกิดโดนแบนขึ้นมา 2-4 ปีนี่หมดอนาคตเลยนะครับคิดแขวนสตั๊ดได้เลยกว่าจะพ้นโทษแบนกลับมาเนี่ยนะครับแถมนั่นอาจจะทำให้ยูเวนตุสคิดจะยกเลิกสัญญากับเขาด้วยก็ได้ครับและจากนิสัยที่ผ่านมาของป็อกบานะครับเอาเข้าจริงนะแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูงมีความเป็นศิลปินหรือว่าไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะครับเรื่องของระเบียบวินัยแต่เขาไม่ใช่คนที่ชอบเล่นอะไรตุกติกแบบนี้ครับมันก็คงต้องรอดูผลการสอบสวนอีกทีครับคงไม่ด่วนสรุปอะไรหวังว่ามันจะไม่มีผลกระทบกับอาชีพนักฟุตบอลของเขามากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลำพังแค่ลงสนามไม่ได้เป็นปีพี่น้องหักหลังและยังเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกเนี่ยผมสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเขาจะรับไหวจริงๆหรือเปล่าขอบคุณที่ฟังเรื่องนี้มาจนถึงตอนจบครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้ถ้าชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลจากพวกเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ของ FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอลสวัสดีครับ